นะฮะ
แต่ว่าการติดยศของเธอค่ะก่อนหน้านี้ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอาชยน ไกรทองก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าทุกอย่างก็คือเป็นไปตามขั้นตอนตามระเบียบของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเธอเองเข้ามาในวุฒิปริญญาโทแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามขั้นตอนก็ยืนยันนะคะว่าเป็นไปตามกฎกตร.ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแต่งตั้งยศข้อ 8.2.8 ปริญญาโทมีหลักสูตรกำหนดเวลาศึกษารวมทั้งปริญญาตรีไม่น้อยกว่า 6 ปีให้รับราชการในชั้นยศร้อยตำรวจตรี 1 ปีและร้อยตำรวจโท 1 ปีค่ะ ท่านย้ำด้วยนะคะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เปิดสอบแข่งขันจากตำรวจชั้นประทวนมาเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรมาโดยตลอดเพื่อจะผลักดันให้ตำรวจชั้นประทวนได้ขึ้นเป็นชั้นสัญญาบัตร แล้วก็มีการยกตัวอย่างอย่างปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็เปิดรับสมัครในตำรวจชั้นประทวนเป็นสัญญาบัตร 430 อัตราแล้วก็มีตำแหน่งทั่วไปอีก 450 อัตราสำหรับสายงานสอบสวนคือทุกอย่างของเธอนั้นถูกต้องเป็นไปตามระเบียบของกตร.
เนี่ยฮะ ดูตามไทม์ไลน์เนี่ยนะครับ
ในปี 2563 ค่ะอยู่ในตำแหน่งผู้บังคับหมู่นะคะมา 1 กันยายนปี 64 ค่ะก็อยู่ในตำแหน่งร้อยตำรวจตรีหญิงรองสารวัตรอยู่ในตำแหน่งนี้ 8 เดือน ต่อมาปี 65 ร้อยตำรวจโทหญิงอยู่ในตำแหน่งนี้ 1 ปีนะคะติด 2 ดาวแล้วก็ 2566 ค่ะ 3 ดาวร้อยตำรวจเอกหญิง
คือโดยรวมแล้วก็คือ63 64 65 63ปี
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ประมาณ 3-4 ปี จาก 10 ตำรวจตรีเป็นร้อยตำรวจเอกแต่วุฒิที่เธอเข้ามาเป็นวุฒิปริญญาโท นิเทศศาสตร์
ก็ยังไงฮะพี่หมวยคือ
คือทางโฆษกบอกว่าก็คือทุกอย่างเป็นไปตาม ระเบียบ เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามกฎ